ซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ อายะห์ที่หนึ่ง อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่า
ألف لام ميم.
อะลิฟ ลาม มีม คำอธิบายของอายะห์ถูกเรียกว่าอักษรอัลมุกัตตออะห์หมายถึงอักษรเดี่ยวที่ถูกอ่านทีละอักษรถึงแม้ว่าบางอักษรจะเขียนติดกันก็ตามอักษรเดี่ยวเหล่านี้ถูกกล่าวขึ้นต้นในอัลกุรอานหลายบท มีทั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าอักษรหนึ่งอักษรเช่นนูนซูเราะห์อัลกอลัมอายะห์ที่หนึ่ง สองอักษรเช่นฮามีมซูเราะห์อัลกอฟิรอายะห์ที่หนึ่ง สามอักษรเช่นอีนซีนกอฟซูเราะห์อัชชูรออายะห์ที่สอง สี่อักษรเช่นอลิฟลาม มีมซอดซูเราะห์อัลอาราฟอายะห์ที่หนึ่ง ห้าอักษรเช่นกาฟฮา ยาอีนซอดซูเราะห์อัลมารยัมอายะห์ที่หนึ่งอักษรเดี่ยวที่ถูกนำมากล่าวขึ้นต้นอัลกุรอานในบทต่างๆนี้ไม่สามารถอธิบายความหมายด้วยการอ้างอิงหลักฐานศาสนาเนื่องจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเหล่าซอฮาบะห์มิได้อธิบายความหมายของอักษรเหล่านี้ไว้แต่คนในยุคหลังก็มีความพยายามที่จะให้ความหมายแต่ก็เป็นเพียงการสันนิษฐานเท่านั้นแน่นอนว่าพวกเขาย่อมมีมุมมองที่แตกต่างกันตัวอย่างเช่นบางท่านกล่าวว่าเป็นถ้อยคำปฐมบทที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงเริ่มอัลกุรอานด้วยถ้อยคำเหล่านี้บ้างก็กล่าวว่าเป็นหนึ่งในนามชื่อของอัลกุรอานบางคนก็กล่าวว่าเป็นหนึ่งในพระนามของอัลลอฮ์และบางคนก็กล่าวว่าเป็นพระนามของอัลลอฮ์ที่พระองค์ทรงใช้ขึ้นต้นในการสาบานบางท่านกล่าวว่าทั้งสามอักษรนี้อลิฟลามมีมย่อมาจากประโยคภาษาอาหรับที่ว่าอานัลลอฮุอาลัมแปลว่าข้าคืออัลลอฮ์ผู้รู้ดียิ่งและบางคนก็กล่าวว่าเป็นอักษรที่ย่อมาจากสามคำด้วยกันคืออลิฟย่อมาจากคำว่าอัลลอฮ์ลามย่อมาจากคำว่ามาลาอิกะห์และมีมย่อมาจากคำว่ามุฮัมมัดดังนั้นทั้งสามอักษรจึงหมายถึงอัลลอฮ์มาลาอิกะห์และมุฮัมมัดเรามิอาจกล่าวได้ว่าทัศนะของผู้ใดมีความถูกต้องมากน้อยกว่ากันเนื่องจากทั้งหมดเกิดจากการสันนิษฐานทั้งสิ้นมิได้มาจากตัวบทหลักฐานที่มีความถูกต้องคือจากการอธิบายด้วยอัลกุรอานอายะอื่นหรือจากบรรดาหะดีษซอฮีฮ์ในซูเราะห์นี้พระองค์อัลเลาะห์ได้ทรงขึ้นต้นซูเราะห์ด้วยสามอักษรคืออลิฟลามมีมซึ่งแต่ละอักษรนั้นมีภาคผลของการอ่านเท่ากับสิบความดีท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف، ولام حرف، وميم حرف.
ความว่าผู้ใดอ่านอักษรหนึ่งจากคัมภีร์ของอัลลอฮ์สำหรับเขาได้รับหนึ่งความดีและความดีนั้นมีผลตอบแทนสิบเท่าฉันไม่ได้กล่าวว่าอาลิฟลามมีมเป็นอักษรเดียวแต่อาลิฟคือหนึ่งอักษรลามคือหนึ่งอักษรและมีมคือหนึ่งอักษรซุนันอัตติรมีซีหะดีษเลขที่ สองพันแปดร้อยสามสิบห้า ขณะที่นักอธิบายอัลกุรอานบางท่านกล่าวว่าอาลิฟลามมีมเป็นหนึ่งในชื่อของอัลกุรอานซึ่งอิบนุจารีดได้อ้างคำรายงานสืบไปถึงบรรดาผู้ที่ให้ความหมายเช่นนี้คือท่านกอตาดะห์และท่านมุจาฮิดและอิบนุจูไรจ์บางท่านก็กล่าวว่ามันคืออักษรแห่งประถมบทของอัลกุรอานและผู้ที่อธิบายเช่นนี้คือท่านมุจาฮิดบางท่านก็อธิบายว่ามันเป็นชื่อของซูเราะห์ซึ่งผู้ที่กล่าวเช่นนี้คือท่านอับดุลเราะห์มานบินเซดบินอัสลัมบางท่านกล่าวว่ามันคือหนึ่งในพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงเกรียงไกร โดยอ้างการรายงานที่สืบไปถึงท่านอับดุลลอฮ์อิบนีอับบาสและอัชชะบีกล่าวว่าเป็นปฐมบทของอัลกุรอานจากนามต่างๆของอัลลอฮ์บางท่านกล่าวว่าอักษรเหล่านี้คือคำสาบานซึ่งพระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวสาบานด้วยบรรดาพระนามของพระองค์โดยอ้างคำรายงานที่สืบถึงท่านอิบนีอับบาสท่านอิกริมะห์ดูตัฟซีรอัตตอบารี